สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ บ่ายวันนี้ก็มาทำความสะอาด มาตัดหญ้าให้กับทุเรียนฝั่งนี้นะครับ ดูหญ้าดอกเต็มเลย ทำความสะอาดให้กับโคกทุเรียนด้วยนะครับ ย้อนแสง ตรงนี้ก็จะตัดปลายๆลงสักนิดหนึ่ง ไม่ตัดเตียนนะครับ ยังเป็นทุเรียนเล็กอยู่ อุปกรณ์ก็มีเครื่องตัดหญ้า มีขวดน้ำดื่ม มีแว่นตา ต้นนี้ก็ไม่ตัดนะครับ ต้นนี้ผมตัดแล้ว เนี่ย ให้อยู่สภาพนี้ คลุมไว้นะครับ หญ้าตัวนี้คลุมหน้าดินดีมากนะครับ ต้นนี้ก็เป็นจันทบุรี 7เนาะ จันทบุรี 7 ตอนบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่าย 4 โมงกว่าๆ ใบ ต้นนี้ก็เป็นชะนี ชะนี ส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ตัดนะครับ เพราะว่าเป็นยอดตำลึงนะครับเนี่ย ถึงเวลาก็เก็บไปลวกเนาะ นี่ครับ ยอดตำลึง เขาจะอยู่ด้านนอก ก็จะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นหญ้าตัวนี้นะครับ หญ้าใหญ่ๆเนาะ หญ้าตัวนี้ก็ควรจะถอนนะครับ เนี่ย มันกอใหญ่เนาะ หญ้าตัวนี้ เดี๋ยวก็ตัด ตัด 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 ข้างในก็ไม่ต้องตัดนะครับ ตัดเฉพาะด้านขอบตัวนี้ ไปตรงนั้นนะครับ ชะนี ปีหน้าค่อยว่ากันเรื่องทำดอกเนาะ โอ้ ดูยอด แทงยอดตลอดเลยต้นนี้ ฤดูกาลไหนก็แทงยอดตลอด ไม่มีแผ่วจริงๆนะครับ ต้นเขาก็อาจจะสมบูรณ์ด้วยนะครับ ต้นพันธุ์เนาะ โคนต้นใหญ่แล้วนะครับ น่าจะประมาณ 5 นิ้ว ตรงโคนต้นนะครับ ตรงรากพรนะ ฝั่งนี้ ฝั่งด้านตะวันตก ตรงนี้ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เนี่ย ยังไม่มีอาการใบไหม้เนาะ ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ใบเขาเยอะด้วย ใบเยอะก็ในเรื่องของอาการคายน้ำเนาะ เนี่ย เป็นไข่ผีเสื้อ จะเป็นหนอน ก็มีบ้างนิดหน่อยเนี่ย ใบเหลืองบ้าง ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ย มียอดใหม่ออกมาทดแทน ใบตัวนี้มัน เดี๋ยวมันก็สลัดทิ้งเนาะ อีกหน่อยก็ไหม้นะครับ แดดแรงมาก ใบชุดใหม่พวกนี้ก็จะขึ้นมาทดแทนเนี่ย กำลังเป็นใบดาบ เนี่ย จะออกเหลืองนิดนึงเนาะ นะครับ ฝั่งด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย ใบจะติดเหลืองนิดนึง ก็ถือว่าไม่เสียหายเนาะ ไม่เสียหายอะไรมาก หญ้าก็ตัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้า เพราะว่าหญ้าจะยาวนะครับ ยาวเนี่ย เป็นดอก เป็นดอกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มาทำความสะอาดที่สวนฝั่งนี้ เดี๋ยวก็ตัดไปนะครับ ตัดหญ้าเสร็จ เราก็กวาด กวาดหญ้า ก็กวาดกอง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 เอาไว้นะครับ ก็ไปใส่ที่โคนต้นไม้ของเรา เพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่อไปนะครับ มะม่วงก็ออกดอกเยอะ สวยงาม ก็จบคลิปประมาณนี้ครับผม ก็พูดไปเรื่อยเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ